สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังตอนนี้อยู่กับรายการ The Intelligence Update ประจำวันอังคารที่ 8 สิงหาคม 2566 วันนี้อยู่กับแนทและพี่ช็อกค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช็อก
สวัสดีค่ะน้องแนท
ค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะการเมืองก็ยังคงร้อนแรงไม่มีตกเลยนะคะ ในทุกทวีปก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลในตะวันออกกลางหรือการรัฐประหารที่ไนเจอร์แอฟริกานะคะ ที่ดูจะพัวพันเชื่อมโยงกับประเทศใหญ่ๆ อย่างฝรั่งเศส รัสเซีย และสหรัฐค่ะ โดยวันนี้สหรัฐนะคะ ส่งนางวิกตอเรียนูแลน รักษาการปลัดกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเยือน ไนเจอร์อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งนับเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนแรกของต่างประเทศที่เยือนไนเจอร์นับแต่เกิดรัฐประหารเมื่อวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2566 ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะครบรอบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ หันมาประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่างกัมพูชาบ้างค่ะพี่ช็อปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ค่ะ กรรมการกลางการเลือกตั้งของกัมพูชานะคะ ก็มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการว่าพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ Cambodian People Party นะคะ หรือ CPP นะคะ ซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลของผู้นำฮุนเซนค่ะ ชนะการเลือกตั้งโดยสามารถครองเก้าอี้ในสภาถึง 120 จาก 125 ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นไปตามคาดหมายนะคะ โดยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ประมาณ 8,200,000 คนค่ะ หรือนับเป็นร้อยละ 84.58 จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดประมาณ 9.7 ล้านคนค่ะ และเมื่อวานนี้เองค่ะ เมื่อ 7 สิงหาคม 2566 สมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี กษัตริย์กัมพูชาค่ะ ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกาแต่งตั้งพลเอกฮุนมาเนตบุตรชายของนายฮุนเซนนะคะ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชาค่ะ ซึ่งก็จะรับผิดชอบการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งคาดว่าจะได้รับการรับรองจากสภาแห่งชาติ ภายในวันที่ 29 สิงหาคม 2566 โดยมีแนวโน้มว่าจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศค่ะ ส่วนอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะ ก็จะยังคงดำรงตำแหน่งประธานพรรค CPP ฝ่ายรัฐบาล และดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรี ต่อไปค่ะ ทีนี้มาพูดถึงความร้อนแรงนะคะ การฉีดน้ำน่าจะช่วยดับไฟได้ใช่ไหมคะพี่ช็อคแต่เรามาดูการฉีดน้ำที่ยิ่งทำให้ความร้อนแรงยิ่งร้อนขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งก็คือเรื่องที่นัดกับพี่ช็อคจะชวนคุณผู้ฟังมาร่วมติดตามกันในวันนี้ค่ะ
อย่างที่น้องแนทบอกไปนะคะ จริงๆแล้วการฉีดน้ำหรือใช้น้ำเข้าสู้กับไฟเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้บรรยากาศต่างๆมันลดความร้อนแรงลงไปได้ แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ค่ะ การฉีดน้ำกลับทำให้สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยร้อนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่กันนี้นะคะ ก็คือกรณีที่จีนและประเทศฟิลิปปินส์เขามีการตอบโต้กันในพื้นที่ทะเลจีนใต้ค่ะ สถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวซอกจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ สำหรับสถานการณ์นี้ค่ะก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมปี 2566 นะคะ โดยเริ่มจากมีรายงานจากทางฟิลิปปินส์ค่ะว่าเกิดการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดที่บริเวณสันดอน Second Thomas Shoal หรือว่าแนวปะการังในหมู่เกาะสแปรตลีย์นะคะ ซึ่งในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาว่าสันดอนอายุนกิน ส่วนประเทศจีนเนี่ยเรียกบริเวณสันดอนดังกล่าวว่าเหรินอ้ายเจียวนะคะ สำหรับการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดที่ว่าในสื่อฟิลิปปินส์ค่ะ ก็คือเขาอ้างมาจากคำถ้อยแถลงของกองทัพฟิลิปปินส์ที่ระบุว่าระหว่างที่เรือขนส่งและเรือยามชายฝั่งของฟิลิปปินส์ทั้งหมดจำนวน 4 ลำนะคะกำลังเดินทางไปยังสันดอน Second Thomas Shoal เพื่อที่จะขนส่งเสบียงแล้วก็พลังงานไปให้กับกำลังพลกลุ่มหนึ่งของฟิลิปปินส์หรือว่าทหารของฟิลิปปินส์นั่นแหละค่ะที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ โดยมีซากเรือ BRP Sierra Madre ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เป็นจุดที่มั่นของฟิลิปปินส์ ระหว่างที่ฟิลิปปินส์กำลังส่งเสบียงนั่นเองค่ะ ระหว่างนั้นก็มีเรือยามชายฝั่งของจีนจำนวน 6 ลำ พร้อมเรืออื่นๆของจีนอีก 2 ลำ เดินทางเข้ามาใกล้เรือของฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็ได้กระทำการฉีดน้ำจากปืนฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะ เข้าใส่ที่บริเวณใกล้ๆเรือของทางฟิลิปปินส์ค่ะ ทางฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าจีนเนี่ยทำไปเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้เรือของฟิลิปปินส์สามารถแล่นเข้าไปใกล้บริเวณใกล้สันดอนได้ ทางกองทัพฟิลิปปินส์นะคะ ก็ไม่ได้มีการระบุค่ะว่ามีความเสียหายหรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บต่อจากเหตุการณ์นี้มากน้อยแค่ไหน แต่ทางฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าการกระทำของเรือยามฝั่งของจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของสิ่งมีชีวิตหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเรือของฟิลิปปินส์ รวมทั้งยังเป็นการทำผิดกฎหมายสากล รวมถึงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรือว่า UNCLOS ในปีคศ 1982 ด้วยค่ะ เหตุการณ์ที่ว่าเรือยามชายฝั่งของจีนเนี่ยยิงน้ำแรงดันสูงเข้าใส่เรือของฟิลิปปินส์เนี่ยว่ากันว่ายื้อกันอยู่นานถึง1ชั่วโมงเลยนะคะ และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่เรือของฟิลิปปินส์ เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปดูนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ทางจีนก็เคยใช้เรือ ขอโทษค่ะ ใช้ปืนแรงดันสูงเนี่ย ยิงน้ำเข้าใส่เรือของฟิลิปปินส์มาแล้ว แต่เหตุการณ์นี้น่าสนใจค่ะ ก็คือคราวนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เขามีภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้ออกมาเผยแพร่ เพื่อให้กับสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยได้ดูด้วย ซึ่งเมื่อได้เข้าไปดูที่ภาพนะคะ ก็จะดูเห็นได้ชัดเจนว่าเรือยามฝั่งของจีนเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเรือยามฝั่งของฟิลิปปินส์ค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็การใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงในทะเลเนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นการสร้างความเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ทางด้านโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของฟิลิปปินส์ค่ะ เขาก็มีการออกมาย้ำหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ว่าเรือจีนไม่มีสิทธิ์ที่จะปิดล้อมหรือว่าขัดขวางความเคลื่อนไหวของฟิลิปปินส์ในบริเวณสันดอนดังกล่าว รวมทั้งในบริเวณทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกนะคะ นอกจากนี้ทางฟิลิปปินส์ก็ไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็ได้มีการเรียกเอกอัครราชทูตจีนประจำฟิลิปปินส์ไปเข้าพบเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อที่จะประท้วงกรณีนี้ และครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประท้วงของฟิลิปปินส์ต่อจีนครั้งที่ 35 แล้วนะคะในปีนี้ โดยเฉพาะประเด็นทะเลจีนใต้ นอกจากนี้นะคะ ทางฟิลิปปินส์เขาก็ได้มีการส่งหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าคลิปวิดีโอไปให้ทางจีนด้วยเพื่อที่จะรอการตอบรับจากฝั่งจีนค่ะ ทีนี้จริงๆแล้วตอนเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยมีท่าทีจากฝ่ายจีนเท่าไหร่นะ แต่พอทางฟิลิปปินส์มีการเรียกพบเอกอัครราชทูตเท่านั้นแหละค่ะ ทางจีนก็เลยมีท่าทีตอบโต้ทันที โดยหน่วยยามชายฝั่งของจีนนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันข้อมูลของเขาว่า แนวปะการังเหรินอ้ายเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะหนานซาของจีน เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์จำเป็นที่จะต้องออกไปจากพื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งย้ายซากเรือที่อยู่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยออกไป เพราะว่าถือว่าฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาได้ใช้เรือซากเรือดังกล่าวเนี่ยเป็นข้ออ้างในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ทั้งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็จีนไม่ได้ยอมรับนะคะ นอกจากนี้ค่ะ จีนก็ย้ำว่าที่ผ่านมาจีนพยายามที่จะเสนอการเจรจากับฟิลิปปินส์ในเรื่องประเด็นนี้มาโดยตลอดนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่นี้ โดยเฉพาะพยายามที่จะทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยยอมเอาซากเรือออกไปจากพื้นที่นะคะ ส่วนเรื่องที่จีนจำเป็นที่จะต้องยิงปืนฉีดน้ำไล่เรือของฟิลิปปินส์ออกไปเนี่ยจีนบอกว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่สะท้อนถึงความอดทน แล้วก็ยับยั้งชั่งใจของจีนมากที่สุดแล้วเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเอง ขณะเดียวกันจีนก็ไม่ต้องการหรือว่าอยากจะหลีกเลี่ยงที่จะปะทะกันโดยตรงกับทางฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ จีนนะคะเขาก็มีการเน้นย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอด แล้วก็ก่อนที่จีนจะทำการยิงปืนฉีดน้ำในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการแจ้งเตือนฟิลิปปินส์แล้วหลายครั้ง แต่ว่าเรือของฟิลิปปินส์ไม่ฟัง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้ หรือว่า DOC นะคะ เพราะฉะนั้นจีนจำเป็นที่จะต้องใช้การยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เพื่อที่จะไม่ต้องมีการเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างกันค่ะ แล้วจีนก็ยืนยันว่าการยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเขายิงไปโดยไม่ได้โดนเรือของฟิลิปปินส์โดยตรงนะคะ แต่เป็นการสกัดกั้นเพียงเท่านั้น และที่สำคัญมากๆก็คือจีนเนี่ยไม่พอใจในกรณีที่สหรัฐอเมริกาค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามายุ่งในเรื่องนี้ เพราะดูเหมือนว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมของสหรัฐจะออกมาแสดงการสนับสนุนฟิลิปปินส์จากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย และทางจีนก็ได้ใช้โอกาสนี้โจมตีสหรัฐว่าจะยิ่งทำให้บรรยากาศในทะเลจีนใต้เนี่ยขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้พอจีนออกมาพูดแบบนี้นะคะ ทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็เลยยิ่งไม่พอใจใหญ่เลย พอเรามาดูท่าทีของฟิลิปปินส์ในวันนี้นะคะ วันที่ 8 สิงหาคม ก็ได้มีการออกมาย้ำว่าฟิลิปปินส์จะไม่มีวันเคลื่อนย้ายหรือว่ายุติปฏิบัติการในบริเวณสันดอน Second Thomas Shoal เด็ดขาด เพราะว่าเขาถือว่าเป็นแนวหน้าในทะเล ฟิลิปปินส์ตะวันตกนะคะ แล้วก็อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ หรือในระยะ 200 ไมล์ทะเลของฟิลิปปินส์ด้วย สำหรับฟิลิปปินส์นะคะ ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ปี 2542 ในขณะที่จีนเนี่ยก็บอกว่าฟิลิปปินส์เคยสัญญาแล้วนะว่าจะนำซากเรือสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยออกไปจากพื้นที่ แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็ไม่เคยทำ แล้วก็ยังมีการซ่อมบำรุงรวมถึงเพิ่มกำลังพลไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอีก ที่ผ่านมาจีนก็พยายามเจรจากับฟิลิปปินส์มาโดยตลอด แต่ว่าฟิลิปปินส์ไม่ตอบรับนะคะ ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่สามารถตกลงกันได้เรื่องการครอบครองกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ทีนี้นะคะน้องแนทเราพูดถึงเรื่องบริเวณสันดอน Second Thomas Shoal บ่อยๆเนี่ยทีนี้อยากจะให้น้องแนทเล่าให้ฟังว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญยังไงหรือว่าเป็นผลประโยชน์ยังไงต่อทั้งจีนและฟิลิปปินส์ค่ะ
จากที่พี่ช็อกได้ปูพื้นเรื่องที่ว่าพื้นที่นี้นะคะสำคัญยังไงกับฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็หันมาดู ความสำคัญต่อจีนแล้วก็ ขอเพิ่มว่าของสหรัฐด้วยนะคะว่าพื้นที่นี้นะคะสำคัญมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะพี่ช็อกโดยเฉพาะในมุมการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่วัดพลังวัดศักยภาพและหยั่งเชิงกันมาโดยตลอดค่ะโดยเฉพาะการเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารนะคะ ไม่ว่าจะบกเรืออากาศนะคะโดยเฉพาะทางอากาศค่ะซึ่งเมื่อเมษายน 2566 ที่ผ่านมานะคะความเคลื่อนไหวระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์นะคะที่อาจจะทำให้จีนนะคะมองว่าเป็นการยั่วยุท้าทายจีนได้นะคะจากการที่สหรัฐและฟิลิปปินส์ค่ะรื้อฟื้นการซ้อมรบทางอากาศรหัส Cove Thunder กลับมาเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีเลยค่ะซึ่งก็มีนัยยะว่าพื้นที่ดังกล่าวอาจกลับไปตึงเครียดเหมือนห้วงก่อนสงครามเย็นค่ะเพราะว่าการซ้อมรบทางทหารรหัส Cove Thunder นี้นะคะ มีการยุติไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วหลังจากที่ภาวะความตึงเครียดของสงครามเย็นถดถอยลงนะคะ ทีนี้มาดูความสำคัญสำหรับทางจีนบ้างค่ะ แน่นอนค่ะว่าพื้นที่นี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของจีนในการผูกร้อยสร้อยไข่มุกของจีนนะคะหรือที่เราเรียกว่า String of Pearl นะคะ คือจริงๆยุทธศาสตร์นี้ของจีนเขาก็มี ถูกเรียกขานในหลายชื่อนะคะแต่แนทเลือกใช้คำนี้เพราะเห็นภาพดีค่ะว่านี่คือไข่มุกแห่งท้องทะเลสำคัญสำหรับจีน ซึ่งก็มีบางส่วนนะคะซ้อนทับกับ First Island Chain of Pacific ของสหรัฐค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่สำคัญสำหรับมุมสหรัฐเช่นกันค่ะ และที่ผ่านมานะคะจีนเองก็ผลักดันนะคะร้อยเรียงไข่มุกทางทะเลเนี่ยมาได้มากแล้วนะคะซึ่งก็เด่นชัดแล้วมา9เม็ดแล้วทีเดียวค่ะนั่นก็คือการมีท่าเรือสำคัญอย่างน้อย9แห่งที่จีนมีอิทธิพลสูงค่ะเชื่อมกับช่องแคบเส้นทางเดินเรือสำคัญต่างๆค่ะหากไล่มานะคะก็ตั้งแต่ท่าเรือ พีอุสของกรีซช่องแคบยิบรอลตาช่องแคบฮอร์มุสคลองสุเอซช่องแคบบาเบลมันดับ ตรงแถวทะเลแดงเยเมนนะคะช่องแคบมาลากาช่องแคบซุนดาใกล้ๆอินโดนีเซียช่องแคบปานามา กวาดาปากีสถาน ช่อง ฮัมบันโตตาแถวศรีลังกานะคะแล้วก็ที่จิบูตีตรงแหลมแอฟริกาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็บ่งบอกได้นะคะว่าการที่จีนแสดงอิทธิพลในพื้นที่นี้เนี่ยก็เพื่อจะผลักดันยุทธศาสตร์ของตัวเองให้มีความเข้มแข็งต่อไปค่ะเรียกได้ว่าเป็นการต่อรอยทางยุทธศาสตร์นะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จีนต้องการจะ ทำให้ยุทธศาสตร์เป็นไปตามแผนค่ะ ซึ่งแม้เรื่องนี้นะคะดูจะเป็นเรื่องระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เพียง2ประเทศนะคะแต่จริงๆแล้วก็เกี่ยวกับสหรัฐโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ในยุคสงครามเย็นนะคะ เคยมีนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ฟิลิปปินส์รวมถึงทะเลของฟิลิปปินส์นะคะ คือเส้นตายหรือ red line สำหรับสหรัฐที่ห่วงมากๆ และไม่เคยยอมให้ประเทศไหนมาแสดงฤทธิ์เดชข้ามเขตแดนพื้นที่นี้เลยนะคะ แม้จะผ่านมา 30 กว่าปีแล้วนะคะ ที่หลังจากสิ้นสุดสงครามเย็นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าความสำคัญของฟิลิปปินส์และทะเลในพื้นที่นี้นะคะ ก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ค่ะพี่ชอกเพราะในทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐค่ะ ฟิลิปปินส์นะคะ ถือว่าเป็น First Island Chain ของมหาสมุทรแปซิฟิกสำหรับสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ กล่าวคือเป็นเกาะกลุ่มแรกในมหาสมุทรแปซิฟิก ถ้ามองจากมุมสหรัฐนะคะ ก็คือเป็นการมองออกจากฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นออกมาค่ะ ลากยาวลงมาเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะก็จะห่างจากไต้หวันเพียง 800 ไมล์หรือประมาณ 1,300 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ พื้นที่นี้อยู่ในเขตรับผิดชอบของกองเรือที่ 8 ของสหรัฐ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นกองเรือที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของกองทัพสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ เราอาจจะคุ้นชื่อเรือกองที่ 8 นี้นะคะ เพราะว่าเป็นกองเรือที่มีบทบาทสำคัญในห้วงสงครามเวียดนาม สงครามกลางเมืองในกัมพูชา และที่สำคัญค่ะ บทบาทในสงครามเกาหลีนะคะ ซึ่งเราต้องไม่ลืมว่าสงครามเกาหลีในทางพฤตินัยก็ยังไม่จบสิ้นค่ะ อีกทั้งเมื่อย้อนไปปีที่แล้วนะคะ ภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ National Defense Authorization Act หรือ NDAA ของสหรัฐนะคะ ก็มีการระบุย้ำลงไปว่าฟิลิปปินส์คือพันธมิตรสำคัญในการดำเนินการด้านความมั่นคงของสหรัฐในอินโดแปซิฟิก ซึ่งจริงๆแล้วใน NDAA นะคะก็มีการกล่าวถึงไทยและญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ฟิลิปปินส์ดูจะรับลูกจากสหรัฐมาก เพราะว่าผลประโยชน์ร่วมกันในการคานอำนาจ อิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้นี่แหละค่ะพี่ช็อปซึ่งต่างจากไทยตรงที่ไทยนะคะ ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับจีนในเป็นทะเลจีนใต้ค่ะ และแน่นอนค่ะเหตุการณ์เมื่อ 5 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ สหรัฐก็มีท่าทีแน่นอนค่ะ โดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐค่ะ เผยแพร่แถลงการณ์ในวันเดียวกันเลยนะคะว่า สหรัฐกับฟิลิปปินส์ในฐานะพันธมิตรนั้นกำลังเผชิญความอันตรายจากจีน ซึ่งพฤติกรรมของจีนเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ inconsistent นะคะ หรือขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการตอกย้ำการเป็นภัยคุกคามต่อสถานภาพ หรือ status quo นะคะของทะเลจีนใต้ อีกทั้งกำลังคุกคามโดยตรงค่ะ ต่อสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาคอีกด้วย ในแถลงการณ์นะคะ ก็มีการรื้อฟื้นความจำให้จีนค่ะว่าปี 2558 นะคะ หรือ 8 ปีที่แล้วค่ะศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศกรุงเฮกเนเธอร์แลนด์นั้นนะคะ ได้ตัดสินให้ฟิลิปปินส์ชนะคดีข้อพิพาททะเลจีนใต้ ซึ่งบ่งชี้ว่าจีนไม่มี สิทธิเหนือทรัพยากรในน่านน้ำพิพาทซึ่งในตอนนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็ตอบโต้โดยทันทีค่ะว่าจีนจะไม่ยอมรับข้อเสนอหรือการกระทำใด ๆ ที่อิงกับคำตัดสินนี้ที่ฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องกรณีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ค่ะ แล้วก็แถลงย้ำนะคะว่าอธิปไตยเหนือดินแดนและผลประโยชน์ทางทะเลของจีนในทะเลจีนใต้ จะไม่ได้รับผลกระทบจากคำตัดสินนี้ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะสภาพบังคับกับความชอบธรรมในการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยอาจไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพลังอำนาจของประเทศคู่กรณีค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูถ้อยแถลงของสหรัฐ จากเหตุการณ์เมื่อ 5 สิงหาคม 2566 ค่ะ ความน่าสนใจอยู่ตรงประโยคสุดท้ายนี่แหละค่ะ คือสหรัฐย้ำว่าการโจมตีด้วยอาวุธหรือ Armed Attack นั้นนะคะ ต่อเรือสาธารณะเครื่องบิน กองกำลังติดอาวุธรวมถึงหน่วยยามชายฝั่งในทะเลจีนใต้ ของฟิลิปปินส์นะคะ จะถือเป็นการยั่วยุหรือ invoke นะคะ ต่อสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันปี 2494 หรือ Mutual Defense Treaty 1951 ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการแถลงเพื่อเตือนความจำกับจีนนะคะ ว่าสหรัฐกับฟิลิปปินส์ค่ะ มีข้อตกลง ร่วมกันอยู่นะคะ เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วการที่จีนฉีดน้ำใส่ เรือของฟิลิปปินส์นะคะ สหรัฐก็รู้สึกว่าโดนฉีดน้ำใส่ด้วยค่ะ ส่วนประเทศอื่น ๆ นะคะ อย่างออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เยอรมนี และแคนาดา ก็ออกมาให้ความเห็นในทิศทางเดียวกับสหรัฐค่ะ ว่าความเคลื่อนไหวของจีนค่ะ เป็นอันตรายค่ะพี่ชอบ
ค่ะ และดูเหมือนว่าทางสถานทูตของแคนาดานะคะ ก็ได้มีการใช้คำว่าประณามการกระทำของจีน เพราะว่ามองว่าสร้างอันตราย แล้วก็อาจจะเป็นการยั่วยุสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ให้ตึงเครียดและน่าห่วงกังวลเพิ่มมากขึ้นค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ที่น้องแนทเปรียบเลยหรือว่าวิเคราะห์ว่าการที่ เรือของจีน ยิงปืนฉีดน้ำใส่เรือของฟิลิปปินส์เนี่ยแทบจะเทียบเท่ากับการยิงใส่เรือของสหรัฐเลย ก็เลยทำให้สหรัฐต้องมีท่าทีออกมาที่ค่อนข้างแข็งกร้าว และก็แน่นอนค่ะว่าท่าทีของสหรัฐก็ย่อมที่จะทำให้จีนจำเป็นต้องมา ตอบโต้เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเอง หรือผลประโยชน์ของตัวเองในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั่นเองค่ะ ในตอนนี้นะคะชอกก็อยากจะมาชวนวิเคราะห์แนวโน้มหรือว่ามามองดูสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เกิดกรณีนี้เกิดขึ้นหรือว่าความขัดแย้งล่าสุดระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนะคะ จากเหตุการณ์ที่เผชิญหน้ากันในครั้งนี้ค่ะมีข้อสังเกตที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการเผชิญหน้ากันในระยะนี้โดยเฉพาะในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเผชิญหน้าโดยที่ถือว่าไม่ใช่การใช้กำลังทหารโดยตรงค่ะ แต่ว่ามีการใช้วิธีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง การยิงเลเซอร์เกรดทหารใส่กันนะคะ ซึ่งก็เป็นคู่ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ที่ผ่านมา นอกจากนี้ในทะเลจีนใต้เนี่ยเรามีแนวโน้มจะได้เห็นการลาดตระเวนหรือว่าการเคลื่อนที่ของเรือรบต่างๆ ใกล้ๆกันเฉียดๆกันไปมานะคะ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกว่าเป็น Gray Zone Tactic หรือว่ากลยุทธ์สีเทานะคะ ซึ่งทำไปเพื่อเน้นเป็นการขัดขวาง สร้างวิกฤตหรือว่ารบกวนคู่ตรงข้าม โดยหลีกเลี่ยงการปะทะกันทางการทหารโดยตรงค่ะ ทีนี้การที่ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้เนี่ยหันมาใช้ Gray Zone Tactic หรือว่ากลยุทธ์สีเทาระหว่างกันเพิ่มมากขึ้น มีแนวโน้มจะทำให้บรรยากาศภาพรวมของความมั่นคงในทะเลจีนใต้ จะยังคงมีความตึงเครียดเป็นระยะระยะค่ะน้องแนท รวมถึงตึงเครียดเป็นจุดๆ หรือเป็นพื้นที่พื้นที่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Second Thomas Shoal เนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันเลยจริงๆค่ะ ทีนี้ภาพรวมสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้ทะเลจีนใต้ยังคงเป็นฮอตสปอตหรือว่าเป็นพื้นที่ร้อนแรงของภูมิภาคที่จะดึงดูดให้ประเทศต่างๆให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือว่าดินแดนที่อ้างกรรมสิทธิ์นะคะ นอกจากคู่นี้ที่เขาเพิ่งขัดแย้งกันอย่างเช่นฟิลิปปินส์และจีนเนี่ยก็จะมีเวียดนาม มาเลเซีย บรูไน แล้วก็ไต้หวันเข้ามาเป็นผู้อ้างกรรมสิทธิ์ด้วย นอกจากนี้ก็ยังจะมีประเทศนอกพื้นที่ที่ต้องการเข้าไปมีบทบาท เพราะว่ากลัวว่าสถานการณ์ในพื้นที่ที่ไม่มั่นคงเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกค่ะ ส่วนถ้าเราไปดูในมิติความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์นะคะ จากกรณีนี้ พี่ก็เชื่อว่าแม้ว่ามันจะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น แต่ก็จะไม่ถึงขั้นตัดความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลฟิลิปปินส์ก็ยังออกมาพูดอยู่นะคะว่าต้องการเปิดช่องทางพูดคุยกับจีนอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหานี้ แต่ว่าก็ต้องดูต่อไปค่ะ เพราะว่าการที่ครั้งนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ทำให้หลาย ๆ ประเทศออกมาประณามจีนจากกรณีนี้ ก็อาจจะทำให้จีนไม่พอใจเอามาก ๆ แล้วก็อาจจะมีมาตรการบางอย่างเพื่อที่จะกดดันฟิลิปปินส์ก็ได้ อีกปัจจัยสำคัญนะคะ ซึ่งอาจจะยิ่งทำให้จีนไม่พอใจฟิลิปปินส์เพิ่มมากขึ้น ก็คือการที่ฟิลิปปินส์ในตอนนี้ กลับไปใกล้ชิดกับทางสหรัฐเพิ่มมากขึ้นค่ะ และมีแนวโน้มจะให้อเมริกาหรือว่าสหรัฐเนี่ยกลับเข้าไปเข้าถึงฐานทัพในฟิลิปปินส์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้นะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จีนเขาจะแสดงท่าทีแล้วว่าจีนจะเข้าใจการดำเนินนโยบายของฟิลิปปินส์ว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากจะมีความร่วมมือกับใครก็ทำไปนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของสหรัฐที่เพิ่มมากขึ้นในฟิลิปปินส์ก็ย่อมที่จะทำให้จีนหวาดระแวง แล้วก็มองว่าเป็นความพยายามในการสกัดกั้นอิทธิพลของจีนค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นข้อสังเกตเล็กน้อยนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ค่ะทางฝ่ายฟิลิปปินส์เขามีการพาผู้สื่อข่าวจากทั่วโลกเลยนะคะ พาขึ้นเรือยามชายฝั่งไปด้วย แล้วก็ไปล่องเรือกันบริเวณที่ Second Thomas Shoal เนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นเมื่อเดือนเมษายนปี 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งการที่เอาผู้สื่อข่าวเนี่ยขึ้นเรือยามชายฝั่งไปด้วยในบริเวณดังกล่าว ก็กลายเป็นการทำให้ฟิลิปปินส์ได้เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยได้เผชิญสถานการณ์จริง ที่ได้เจอเรือยามชายฝั่งของจีนค่ะ ออกมาเตือนแล้วก็ขับไล่เรือของฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอดูอีกทีหรือดูกว้างๆก็ดูเหมือนว่าเป็นยุทธวิธีอันนึงของฟิลิปปินส์ ที่ตอนนี้เขาอาจจะตั้งใจทำให้ทั่วโลกได้เห็นความเคลื่อนไหวของจีนชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะเชื่อมโยงว่าเรื่องนี้นะคะ หรือว่าเรื่องทะเลจีนใต้เนี่ยก็จะยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้อาเซียน ยังจำเป็นต้องเป็นนกลไกกลางในการหารือระหว่างคู่พิพาทต่างๆต่อไปค่ะ แม้ว่าไม่ใช่สมาชิกอาเซียนทุกประเทศนะคะ จะไปเข้าเป็นส่วนร่วมหรือว่าเป็นคู่พิพาทในกรณีทะเลจีนใต้ แต่ว่าทะเลจีนใต้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนระหว่างประเทศสมาชิก แล้วก็เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของทุกประเทศค่ะ ก็คาดว่านะคะในการประชุมกรอบอาเซียนต่างๆ หลังจากนี้ก็จะยังคงมีเรื่องทะเลจีนใต้ รวมถึงความพยายามในการผลักดันการจัดทำแนวปฏิบัติร่วมหรือว่า COC ในทะเลจีนใต้ให้เป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายเนี่ยหลีกเลี่ยงการกระทำที่เสี่ยงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าความขัดแย้งทางการทหารระหว่างกันนะคะ สรุปว่าในภาพรวมนะคะ วันนี้เราก็มาพูดถึงกรณีที่จีนกับฟิลิปปินส์เขาขัดแย้งกันในทะเลจีนใต้ แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบต่อภูมิภาครวมไปถึงบรรยากาศความร่วมมือในทะเลจีนใต้ต่อไป และเรื่องนี้นะคะก็น่าจะทำให้ทะเลจีนใต้เนี่ยกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งจากนานาชาติ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นแบบนี้มาโดยตลอดแหละ แล้วก็เราได้ยินเรื่องความขัดแย้งในทะเลจีนใต้มายาวนานและ แต่ก็อยากทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงค่ะน้องแนทว่าทะเลจีนใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญสำหรับไทยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับทะเลจีนใต้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ทันสมัยหรือว่าไม่น่าสนใจอีกต่อไปค่ะ ท้ายที่สุดนะคะก่อนที่จะปิดเทปนะคะเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดถึงอาเซียนกันไปแล้ว ก็ก่อนลากันวันนี้ก็อยากจะขอสุขสันต์วันเกิดครบรอบ 56 ปีของอาเซียนค่ะวันนี้นะคะ Happy Birthday อาเซียนตรงกับวันที่ 8 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือตรงกับวันแมวโลกด้วยหรือว่า International Cat Day นะคะ ตรงกับวันที่ 8 สิงหาคมเช่นเดียวกัน วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ และท้ายที่สุดค่ะ ก็เช่นเคยฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆของเว็บไซต์ The Intelligence นะคะ เราก็มีทั้งบทความรวมไปถึงพอดแคสต์ประจำวันอังคารและวันพฤหัสผ่านรายการ The Intelligence Update แล้วก็ รายการในวันอาทิตย์ที่เป็นการรีวิวทั้งสัปดาห์ว่ามีสถานการณ์ระหว่างประเทศอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ในรายการ The Intelligence Weekly Review ฝากคุณผู้ฟังติดตามคอนเทนต์ต่างๆ รวมถึงสามารถส่ง เนื้อหาหรือว่าประเด็นที่คุณผู้ฟังให้ความสนใจมาร่วมเป็นคอนเทนต์ผ่านเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่อีเมล insharing321@gmail.com ค่ะ สำหรับวันนี้ช็อกกับน้องแนทก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งและต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ